เพราะเรื่องดีๆมีทั่วทุกมุมโลก รับฟังข่าวเชิงสร้างสรรค์ เติมฝัน ปั้นแรงบันดาลใจ ในรายการ เป็นเรื่องเป็นราว ผู้ดำเนินรายการ วัชรินทร์ คันทชา ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงอยากรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ วันนี้เป็นวันพุธเช้าตรู่วันพุธนะนั่งทำหน้าที่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังตั้งแต่เช้าตรู่เหมือนเดิมค่ะ เอ่อ เรื่องราวที่คุณผู้ฟังอยากจะฝากหรืออยากจะฟังย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook วิทยุราชมงคลแล้วก็ เอ่อ เพจ เล่าเป็นเรื่องนะ จะแชร์ก็ได้ที่นั่นนะคะเรื่องราวที่อยากจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องดีๆของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะทีมนักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็เป็นผู้ที่คิดค้นระบบสื่อสารฉุกเฉินช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวได้ที่เรียกว่าระบบ Disaster Link อ่า Disaster Link นะคะซึ่งเป็นระบบสื่อสารฉุกเฉินช่วยผู้ประสบภัยแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยบนเวทีนานาชาติโชว์นวัตกรรม ครั้งนี้ที่งาน Invent for the Planet สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดย เอ่อ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักริดสุทธากรนะคะคณบดีคณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัย มหิดลก็บอกว่าทีมนักศึกษาจากวิศวะมหิดลเนี่ยได้เป็นตัวแทนประเทศไทยบนเวทีนานาชาติในการนำเสนอไอเดียสิ่งประดิษฐ์กู้โลกในงาน Invent for the Planet สองพันยี่สิบสาม ร่วมกับ ยี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยชั้นนำจาก สิบห้า ประเทศ ทั่วโลกนะคะที่เมืองเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะคะ โดย มหาวิทยาลัยในแต่ละประเทศเนี่ยได้รับโจทย์จากภาคอุตสาหกรรมที่ต้องการที่จะฝึกคนรุ่นใหม่ให้รู้จักกับ Engineering Design ที่มีขั้นตอนมีการเสาะหาข้อมูลคิดวิเคราะห์ออกแบบเพื่อการแก้ปัญหานะคะโดยนายวิทวัฒน์สุทวีนะคะหัวหน้าทีม Disasterlist Sport นักศึกษาชั้นปีที่สามคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ได้พูดถึงที่มาของแนวคิดนวัตกรรมระบบ Disaster Link ซึ่งเป็นระบบสื่อสารฉุกเฉินระหว่างเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวหรือมาจากโศกนาฏกรรมแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยๆทั่วโลกนะคะโดยประเทศไทยเนี่ยก็มีเกิดขึ้นบ้างประปรายนะคะโดยล่าสุดเนี่ยเหตุแผ่นดินไหว ที่ตุรกีแล้วก็ซีเรียเนี่ยมีผู้เสียชีวิตมากถึง สี่หมื่นหกพัน คน แล้วก็มีติดอยู่ในซากปรักหักพังจำนวนมากนะคะ จากข้อมูลภัยพิบัติแผ่นดินไหวเนี่ยหลังจากเกิดแผ่นดินไหวภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเนี่ยหากสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันก็จะมีอัตราในการรอดชีวิตของผู้ประสบภัยสูงสุด แต่เหตุแผ่นดินไหวในบางครั้งเนี่ยรุนแรงแล้วก็สร้างความเสียหายทำลาย ระบบโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย การสื่อสารถูกตัดขาดจากโลกภายนอกหรือหยุดชะงักก็เลยเป็นเหตุให้ผู้ประสบภัยเนี่ยไม่สามารถติดต่อสื่อสารขอความช่วยเหลือได้ทันนะคะก็เลยเป็นเขาเรียกว่า pain point ในการที่จะคิดค้นระบบสื่อสารฉุกเฉินที่จะช่วยแก้ปัญหาการสื่อสารไม่ให้หยุดชะงักได้นะคะ แม้โครงสร้างจะชำรุดเสียหายเพื่อต้องการเพิ่มอัตราผู้รอดชีวิต ระบบ Disaster Link ก็เป็นระบบที่สามารถใช้ติดต่อสื่อสารช่วงหลังเกิดภัยพิบัติที่มีจุดเด่นแล้วก็ประโยชน์ก็คือต่อให้โครงสร้างสื่อสารถูกทำลายผู้ประสบภัยก็ยังสามารถขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างทันท่วงทีนะคะโดยส่วนประกอบสำคัญของระบบ Disaster Link ก็จะมี Primary Node หรือว่าคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์หลักที่ใช้ในการรับข้อมูลต่างๆโดยจะใช้เชื่อมต่อกับ Secondary Node Sub Node คือตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่เซิร์ฟเวอร์หลักแชร์ ให้สามารถกระจายการเชื่อมต่อสู่เว็บแอปพลิเคชันเว็บไซต์สำหรับใส่ข้อมูลโดยภายในเว็บไซต์จะมีสองปุ่มก็คือปุ่ม Emergency Button นะคะใช้เพื่อจับสัญญาณ จี พี เอส ล่าสุดก่อนเครือข่ายจะล่มแล้วก็ปุ่ม Rescue Team Room นะคะก็จะใช้ติดต่อพิมพ์ข้อความรายละเอียดต่างๆกับศูนย์ช่วยเหลือได้ โดยผู้ประสบภัยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้นะคะเพราะว่าระบบ Disaster Link ที่สร้างขึ้นเนี่ยเป็นระบบที่สื่อสารไม่ได้พึ่งพาระบบโครงสร้างพื้นฐานของการสื่อสารแบบทั่วไปค่ะแม้จะไม่สามารถใช้งานการสื่อสารในส่วนของ Data แบบ สามจี สี่จี หรือว่า ห้าจี แต่ก็สามารถใช้ประโยชน์จากความสามารถของโทรศัพท์ทุกเครื่องที่มี Wi-Fi โมดูลมาใช้ค่ะแล้วก็พัฒนาต่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะส่วนวิธีการทำงาน เพียงแค่ผู้ประสบภัยมีโทรศัพท์มือถือทำการเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาก็จะพบเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นแสดงขึ้นมายังหน้าจอผู้ประสบภัยสามารถกรอกข้อมูลที่สำคัญพิมพ์รายละเอียดในลักษณะข้อความได้เลยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันพิกัดสถานที่จำนวนผู้ประสบภัยในพื้นที่หรือข้อมูลทางการแพทย์อย่างเช่นโรคประจำตัวโดยระบุให้ครบถ้วนเพื่อรวดเร็วและแม่นยำต่อการช่วยเหลือจากนั้นก็ส่ง กดส่งข้อมูลค่ะเท่านี้ก็ข้อมูลเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ในระบบศูนย์ การปฏิบัติการช่วยเหลือทีมกู้ภัยก็จะเตรียมความพร้อมเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือให้เข้าช่วยเหลือได้ ตรงประเด็นแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็เป็นตัวแทนของคนไทยที่เข้าร่วมแสดง นวัตกรรมในเวทีโลกที่สหรัฐอเมริกานะคะอีกสักข่าวนึงเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ตรวจวัดระดับ ปริมาณน้ำตาล ในเลือดนะคะ เซ็นเซอร์อัจฉริยะตรวจวัดระดับน้ำตาลสะสมในเลือดหรือว่า มาย เอ วัน ซี ก็เป็น เซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ได้รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศจาก เวทีการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม The forty-eight International Exhibition of Invention Geneva นะคะ มีผู้ป่วยโรคเบาหวานประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านคนทั่วโลกส่วนส่วนใหญ่อยู่ในประเทศที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางนะคะแล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิต หนึ่งจุดห้า ล้านคนมีสาเหตุโดยตรงจากโรคเบาหวานในแต่ละปีค่ะ โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนำไปสู่ความเสียหายร้ายแรงต่อหัวใจหลอดเลือดตาไตแล้วก็เส้นประสาท เมื่อเวลาผ่านไปโรคเบาหวานชนิดที่สองซึ่งเป็นชนิดที่พบได้บ่อยมากที่สุด มักจะพบในผู้ใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อร่างกายดื้อต่ออินซูลินหรือว่าสร้างอินซูลินได้ไม่เพียงพอ ในช่วงสามศตวรรษก็คือสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความถี่มีความชุกของโรคเบาหวานประเภทที่สองเพิ่มขึ้นมากในทุกประเทศทั่วโลกนะคะ สำหรับเบาหวานชนิดที่หนึ่งเดิมเรียกว่าเบาหวานในเด็กหรือว่าเบาหวานขึ้นกับอินซูลินเป็นภาวะเรื้อรังที่ตับอ่อนผลิตอินซูลินได้เองเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย การเข้าถึงการรักษาราคาย่อมเยารวมถึงอินซูลินเป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่รอดสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดหรือที่เรียกว่าน้ำตาลในเลือดเป็นส่วนสำคัญของแผนการดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานผู้ป่วยต้องพบแพทย์หลายครั้งต่อปีเพื่อรับการทดสอบ แม้ว่าการติดต่อกับแพทย์เป็นสิ่งสำคัญในการวางแผนรักษาผู้ป่วยสามารถตรวจ ระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองในกรณีที่แพทย์แนะนำนะคะ การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองมีความสำคัญต่อการรักษาของผู้ป่วยค่ะเพราะว่าจะช่วยให้ผู้ป่วยเรียนรู้วิธีการจัดการระดับน้ำตาลในเลือดโดยไม่จำกัดช่วงเวลาหรือว่าสถานที่ สำหรับเซ็นเซอร์อัจฉริยะสำหรับ วัดน้ำตาลสะสมในเลือด ถูกพัฒนาโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษรา ณ บางช้างวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาภรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็คณะผู้วิจัยเพื่อใช้ในการตรวจวินิจฉัยเบาหวานแล้วก็ใช้ประเมินเพื่อควบคุม การรักษาผู้ป่วยเบาหวานหรือว่า Point of Care Test ค่ะ การตรวจวัดระดับน้ำตาลสะสมในเลือดซึ่งเป็นน้ำตาลกลูโคสที่จับกับเม็ดเลือดแดง หรือว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ซึ่งค่าการวัดมีความเสถียรแสดงถึงปริมาณน้ำตาลในเลือดเฉลี่ยได้ในช่วง สองถึงสาม เดือน โดยไม่ส่งผลกระทบจากปัจจัยต่างๆ โดยเฉพาะอาหารเหมือนเช่นการวัดน้ำตาลกลูโคสในเลือดซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานที่ใช้ในการวินิจฉัย แล้วก็ควบคุมเบาหวานในปัจจุบัน ซึ่งจะต้องงดอาหารอย่างน้อย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนการตรวจค่ะ ปกติแล้ววิธีมาตรฐานที่ใช้วัดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยต้องการการวิเคราะห์เฉพาะในห้องปฏิบัติการโดยเครื่องมือที่ซับซ้อนก็คือโคโครมาโตกราฟีความดัน ซึ่งมีราคาแพงแล้วก็ใช้เลือดในปริมาณที่มาก อีกทั้งใช้เวลาในการวิเคราะห์นานค่ะ ผู้ป่วยจะต้องมารับการตรวจที่โรงพยาบาลหรือห้องปฏิบัติการเฉพาะ และต้องรอผลการตรวจประมาณหนึ่งวัน ซึ่งไม่สะดวกในทางปฏิบัติค่ะ โดยชุดตรวจนี้ที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษรา ณ บางช้างเนี่ย พัฒนาขึ้นเนี่ยออกแบบให้ใช้งานง่ายสะดวก ให้ผลรวดเร็วถูกต้องแม่นยำ แล้วก็จำเพาะเจาะจงสูง สามารถวัดระดับฮีโมโกลบินในเลือดได้พร้อมๆกับระดับ เอช บี เอ วัน ซี ในราคาต่ำและก็คุ้มค่ากับการใช้งานค่ะ โดยใช้ปริมาณเลือดที่เจาะจากปลายนิ้วเพียง ยี่สิบ ไมโครลิตร ผู้ป่วยเบาหวานสามารถตรวจระดับ เอช บี เอ วัน ซี ของตนเองได้สม่ำเสมอเองที่บ้านค่ะ ใช้เป็นข้อมูลแก่แพทย์ในการรักษาให้ผลการทดสอบภายใน สามสิบ วินาทีเท่านั้นเอง การตรวจก็ใช้หลักการวัดการนำกระแสไฟฟ้าของ เอช บี เอ วัน ซี ที่จำเพาะเจาะจงและมีความไวสูง โดยมีตัววัดเซ็นเซอร์ที่เชื่อมต่อกับอิเล็กโทรดที่ทำจากคาร์บอนทิวบ์ที่เคลือบด้วยอนุภาคนาโนทองคำเตรียมจากเปลือกผลเสาวรสซึ่งเป็นส่วนที่ไม่ต้องการแล้วก็ต้องกำจัดทิ้งแทนการใช้กระบวนการสังเคราะห์ตามวิธีทั่วไปทางเคมี ซึ่งต้องใช้สารเคมีที่เป็นพิษ ค่าใช้จ่ายในการตรวจต่ำมากค่ะ เมื่อเทียบกับเครื่องตรวจในลักษณะเดียวกันที่ขายทั้งเครื่องเพื่อตรวจ เอช บี เอ วัน ซี โดยเฉพาะมีราคาตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนเครื่องที่วิจัยและพัฒนาขึ้นสามารถประยุกต์ใช้กับการตรวจหลายชนิดในเครื่องมือเดียวกัน รูปแบบของโทรศัพท์มือถือที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้ใช้เอง เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเฉพาะของการทดสอบ โดยผู้ใช้ซื้อเพียงตัววัดสัญญาณไฟฟ้าราคาไม่เกิน สามร้อย บาทค่ะ ใช้ได้อย่างน้อย ห้าร้อย ครั้ง แล้วก็ขั้วไฟฟ้าอิเล็กโทรดสีฟ้าที่จำเพาะต่อการตรวจวัด เอช บี เอ วัน ซี ราคา สิบ บาท ใช้ครั้งเดียว แล้วก็หยดเลือด จากปลายนิ้วเพื่อทดสอบค่ะ นอกจากนี้ข้อได้เปรียบของเซ็นเซอร์อัจฉริยะก็คือในอนาคตผู้ใช้จะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในการทดสอบอื่นๆที่คณะผู้วิจัยพัฒนาขึ้นโดยใช้โทรศัพท์มือถือเดียวกันนี้ค่ะแพลตฟอร์มอย่างเช่นการตรวจภาวะโรคไตเอ่อโรคไตการตรวจ tumor marker นะคะของมะเร็งชนิดหนึ่งแล้วก็การตรวจภาวะสมองเสื่อมการตรวจสารตกค้างยาฆ่าแมลงในในผักและผลไม้นะคะการตรวจน้ำตาลในเลือดให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการจัดการโรคเบาหวานสามารถช่วยผู้ป่วยติดตามผลของยาเบาหวานต่อระดับน้ำตาลในเลือดระบุระดับน้ำตาลในเลือดว่าสูงหรือต่ำติดตามความคืบหน้าในการบรรลุเป้าหมายการรักษาโดยรวมของผู้ป่วยเรียนรู้การรับประทานอาหารและออกกำลังว่าส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดหรือไม่อย่างไรทำให้เข้าใจปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นความเจ็บป่วยหรือความเครียดส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดหรือไม่นะคะ ผลงานเซ็นเซอร์อัจฉริยะตรวจวัดระดับน้ำตาลสะสมในเลือด ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษรา ณ บางช้างวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมร่วมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิราวุธเพชรเย็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เบญจมาภรณ์ตั้งนรวิทย์และนางสาวคณิษฐาพลสันติคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งได้รับแหล่งทุนวิจัยจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวช งานวิจัยนี้ได้รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศจากเวทีประกวดสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม The forty-eight International Exhibition of Innovation Geneva นะคะก็ เข้าไปดูรายละเอียดหรือถ้าเกิดคุณผู้ฟังที่เป็นผู้ประกอบการอยากจะไปติดต่อเพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ก็สามารถเข้าไปดูผลงานนี้ได้ที่วช.นะคะมีเว็บไซต์เฉพาะของวช.ด้วยเดี๋ยวพักครู่หนึ่งค่ะข่าวนี้ค่อนข้างยาวเนาะพักครู่หนึ่งกลับมาในช่วงหน้าเรื่องราวจากต่างประเทศรอคุณผู้ฟังอยู่ค่ะ
คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงอยากเล่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเป็นเรื่องเป็นราวนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะติดตามรับฟังย้อนหลังสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook วิทยุราชมงคล แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ คุณผู้ฟังหลายท่านเตรียมตัวพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปทำงานก็ เปิดวิทยุในรถฟังกันต่อไป <laughs> เพลินๆนะอ่ะเรื่องราวจากอินเดียค่ะ เขาบอกว่าเขา เปิดตัวแชทบอทอัจฉริยะสามารถคุยกับพระกฤษณะผ่าน เอ ไอ นะ ไม่รู้ว่าการคุยกับพระกฤษณะเนี่ยจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างนะไปดูในรายละเอียดค่ะ วิศวกรซอฟต์แวร์ในอินเดียพัฒนา GitaGPT แชทบอท เอ ไอ เชิงศาสนาค่ะ ที่มีพื้นฐานข้อมูลจากคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดู โดย pain point สำคัญก็คือกระแสของแชทบอทเนี่ย กระแสของ แชท จี พี ที ก็ทำให้วิศวกรซอฟต์แวร์พัฒนาแชทบอท เอ ไอ เชิงศาสนาที่มีพื้นฐานข้อมูลจากคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดู ตอนนี้เนี่ยมีผู้คนเข้ามาใช้งานเป็นจำนวนมากค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญบอกว่า เมื่อพิจารณา แชทบอทที่มีคำตอบเกี่ยวข้องกับศาสนาเทคโนโลยีนี้เนี่ยกลายเป็นดาบสองคมและมีอันตรายมากหากนำไปใช้ในทางที่ผิดนะ จากความนิยมของแชทบอทตอบคำถามอัจฉริยะอย่าง แชท จี พี ที ที่ทำให้สุกุรุไซวิเนตนะคะ วิศวกรซอฟต์แวร์จากเบงกาลูรูประเทศอินเดียพัฒนา GitaGPT เอ่อ จี พี ที แชทบอทเชิงศาสนาที่มีฟังก์ชันคล้ายกันขึ้นมา ช่วยขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี จี พี ที สาม นะคะ โดย จี พี ที ตัวนี้เนี่ยมีฐานข้อมูลเกี่ยวกับศาสนาอิงตามคัมภีร์ภควะภควัตคีตา หรือว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดู ก็ประกอบด้วยบทกวีหรือสโลกทั้งหมด เจ็ดร้อย บท พร้อมกันนี้ยังมีความสามารถเลียนแบบสำเนียงพระกฤษณะ เน้นปรึกษาหรือว่าสนทนาธรรม โดยในช่องค้นหามีข้อความเขียนกำกับว่าลูกเอ๋ย เจ้ามีปัญหาอะไร สำหรับการใช้งาน ผู้เข้าใช้จำเป็นต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็รอรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัวแชทบอทดังกล่าวยังเขียนคำกำกับถึงผู้เข้าใช้งานด้วยว่า คุณไม่ได้คุยกับพระกฤษณะตัวจริงๆนะ แต่กำลังคุยกับ เอ ไอ หรือบอทที่เลียนแบบเป็นพระกฤษณะนะคะ Jasprit Binda นะคะ นักวิจัยด้าน เอ ไอ แล้วก็ผู้เขียน The Tech Whisperer ก็บอกว่า GitaGPT เนี่ยเป็นแชทบอททางศาสนาอินเดียที่ช่วยให้ผู้คนเข้าถึงตำรา แล้วก็คำสอนทางศาสนาได้ได้ได้ง่ายขึ้น ผ่านการพูดคุยกับ เอ ไอ แต่แชทบอทเนี่ย เป็นเหมือนดาบสองคม เพราะว่าหากนำไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ อาจจะสร้างอันตรายหรือผลกระทบแง่ลบตามมามากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยแชทบอทมีฐานข้อมูลที่ขาดตัวกรองสำหรับวรรณะ และมีความเกลียดชังเกี่ยวกับเพศเชื้อชาติตลอดจนกฎหมายบ้านเมืองต่างๆที่ไม่ได้ถูกต้องหรือครอบคลุมทั้งหมด เพราะ เอ ไอ อาศัยการจดจำข้อมูลแต่ขาดการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งนะคะ ทั้งนี้เนี่ย GitaGPT ถูกค้นพบว่ามีการพูดถึงเรื่องการเมืองในประเทศอินเดีย โดยมีความคิดเห็นที่รุนแรงเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีอินเดีย แต่ด้านวิเนตนะคะ ก็บอกว่าสิ่งดังกล่าวเนี่ยเป็นปัญหาปัจเจกระดับบุคคล เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยเครื่องมือไม่ได้ผิดแต่อยู่ที่คนใช้เครื่องมือต่างหาก แต่มันเป็นความละเอียดอ่อนนะ พอเป็นเรื่องศาสนา พอคุยกับ เอ ไอ แล้วเนี่ย มันเป็นความละเอียดอ่อนนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการคิดวิเคราะห์แยกแยะของผู้ใช้เครื่องมือเนี่ยมีความสามารถไม่เท่ากัน มีกรอบประสบการณ์ที่ต่างกัน การแปลความก็เลยต่างกันนะ บางทีเขาอาจจะแบบเบอคุยคุยกับแชทบอทที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจที่เกี่ยวกับศาสนาขึ้นมา เขาอาจจะไปยึดและทำบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกต้องได้นะคะ ก็เป็นความน่ากลัวของ เอ ไอ มีหลายประเทศออกมาเรียกว่าให้ข้อมูลในเชิงกังวลนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของ เอ ไอ นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ได้เล่าถึงเรื่องของ เอ่อการเสียค่าปรับของของเมตานะที่ไอร์แลนด์เนี่ยเขาเอ่อเรียกค่าเสียหายสูงมากในฐานการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลในการเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยโอนไปที่สหรัฐอเมริกาก็ต้องติดตามกัน เพราะฉะนั้นเราเองเราต้องรู้ทันโลกแล้วก็ หาข้อมูลที่ ไม่อยากให้วิตกกังวลนะ แต่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ปล่อยผ่านไม่ละเลยบางเรื่องนะอ่ะไปอีกเรื่องนึงนะเป็นเรื่องของปืนอัจฉริยะที่ใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือเพื่อที่จะตรวจจับผู้ใช้งานจากสถานการณ์ โศกนาฏกรรมการกราดยิงที่เกิดขึ้นในหลายครั้งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ อาจจะมีเหตุการณ์เลียนแบบในประเทศไทยเองก็มีเคยเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะมันก็เลยเป็นแนวทางเหมือนกับเป็น keyword สำคัญเป็น pain point สำคัญสำหรับ การเขาเรียกว่าอะไรอะล็อก อาวุธปืนไม่ให้ผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของเอาไปใช้กระทำความผิดได้ก่ออาชญากรรมได้นะคะ ซึ่งผลงานปืนอัจฉริยะครั้งนี้เนี่ยเป็นผลงานของบริษัท BioFi Technology ของสหรัฐอเมริกาก็เปิดตัวปืนพกรุ่นใหม่ BioFi Smart Gun ค่ะเป็นปืนพกอัจฉริยะที่มีการติดตั้งระบบสแกนลายนิ้วมือป้องกันการนำปืนไปใช้ในทางที่ผิดป้องกันสถานการณ์เลวร้ายในกรณีที่ปืนไปตกอยู่ในมือของคน ที่ เจตนาไม่ดีหรือในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะในแง่ของการใช้งานเนี่ยพื้นฐานตัวปืนไม่ได้มีความแตกต่างจากปืนทั่วไปนักแต่ต่างกันตรงที่ว่าระบบล็อกของปืนตัวนี้เนี่ยเป็นระบบล็อกอัตโนมัติตลอดเวลาที่ สามารถปลดล็อกกลไกการใช้ปืนได้ด้วยลายนิ้วมือของผู้ใช้งานโดยผู้ใช้งานเนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนในระบบป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาใช้หรือเข้าถึงปืนได้นะคะตัวปืนรองรับการใช้งานจากบุคคลอื่นนอกจากเจ้าของปืนเช่นกันแต่จำเป็นที่ผู้ใช้งานในปืนนั้นเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนกับฐานข้อมูลในระบบเพื่อให้สามารถปลดล็อกและใช้งานปืนได้เช่นกันค่ะโดยสามารถลงทะเบียนผู้ใช้งานโดยการยืนยันจากลายนิ้วมือ อีกทั้งระบบยังสามารถจดจำการตั้งค่าอาวุธปืนตามเจ้าของลายนิ้วมือแต่ละคนได้ด้วยนะคะจุดเด่นสำคัญของปืนกระบอกนี้ก็คือสามารถเก็บรักษาอาวุธปืนให้ปลอดภัยมาพร้อมกับการเข้าถึงคือแม้จะจับปืนได้แต่ถ้าไม่ใช่ลายนิ้วมือที่ลงทะเบียนไว้ก็ไม่สามารถที่จะใช้ปืนนี้ได้นะคะ ระบบล็อก ของปืนเนี่ยได้รับการจ่ายพลังงานจากแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน หากแบตเตอรี่หมดตัวปืนก็จะกลับเข้าสู่สถานะล็อกโดยอัตโนมัติ ก็จำเป็นที่จะต้องชาร์จพลังงานไว้ล่วงหน้า <laughs> คือปืน ปืนนี้ต้องชาร์จตลอดเวลานะคะ อีกทั้งปืนอัจฉริยะกระบอกนี้เนี่ย ยังมีเทคโนโลยีเข้ารหัสขั้นสูง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ถูกนำไปดัดแปลงให้เป็นปืนพกทั่วไป โดยสนนราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็เป็นความพยายามที่จะทำให้การเข้าถึงอาวุธในสหรัฐอเมริกาเนี่ยยากขึ้นนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทั้งหมดนี้คือเป็นเรื่องเป็นราวในสัปดาห์นี้ กลับมาพบกับดิฉันวัชรินทร์ คณชาได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเป็นเรื่องเป็นราวได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และที่ทางแฟนเพจ Facebook วิทยุราชมงคลธัญบุรี